ท่านผู้ชมครับเมื่อสัปดาห์ที่ผ่านมาเนี่ยมันมีข่าวใหญ่ในแวดวงธุรกิจและวงการโทรคมนาคมเมื่อค่ายผู้ให้บริการเครือข่ายสื่อสารเจ้าใหญ่เบอร์สองและเบอร์สามของประเทศคือ True กับ ดี แท็ก จะควบรวมกิจการท่านผู้ชมผมจะไม่ลงรายละเอียดเกี่ยวกับการแลกหุ้น Joint Venture ทำการ Swap หรือเชิงเทคนิคการเงินอะไรให้ซับซ้อนเพราะสิ่งที่ผู้คนสนใจและตั้งคำถามกันมากคือการควบรวมกิจการระหว่างบริษัทยักษ์ใหญ่สองแห่งนี้จะก่อให้เกินผูกขาดหรือเปล่าท่านผู้ชมครับก่อนที่ผมจะออกความเห็นผมเอาข้อมูลพื้นฐานมาฟังกันก่อนผมจะเปรียบเทียบกิจการสามค่ายมือถือ เอ ไอ เอส จำนวนผู้ใช้ สี่สิบสองจุดเจ็ดหก ล้านรายมีลูกค้าบรอดแบนด์ หนึ่งจุดสี่สาม ล้านราย True มีจำนวนผู้ใช้ สามสิบเอ็ดจุดสอง ล้านรายมีลูกค้าบรอดแบนด์ สี่จุดสาม ล้านราย ดี แท็ก จำนวนผู้ใช้ สิบเก้าจุดศูนย์แปด ล้านรายไม่มีลูกค้าบรอดแบนด์เลยท่านผู้ชมครับหากมีการรวมกิจการกันจำนวนลูกค้า True บวก ดี แท็ก ก็จะก้าวขึ้นไปทัดเทียมหรือชนะอันดับหนึ่งของ เอ ไอ เอส เลยเพราะว่าอันดับอันดับสอง True นั้นมีผู้ใช้อยู่ สามสิบเอ็ดจุดสอง ล้านราย ดี แท็ก สิบเก้า สามสิบเอ็ดบวกสิบเก้า ก็คือ ห้าสิบ ล้านรายชนะ เอ ไอ เอส ไป แปด ล้านรายทีนี้พอรวมกิจการเนี่ยคุณสมเกียรติตั้งกิจวานิชประธานสถาบันวิจัยเพื่อการพัฒนาประเทศไทยที่เขาเรียกว่า ที ดี ไอ ท่านเป็นผู้ที่เชี่ยวชาญในเรื่องของโทรคมนาคมท่านบอกว่าถ้าหากปล่อยให้มีการควบรวมธุรกิจระหว่าง True กับ ดี แท็ก จะทำให้ธุรกิจโทรศัพท์มีมือถือและโทรคมนาคมมีการผูกขาดในระดับที่เป็นอันตรายคุณสมเกียรติพูดอย่างนี้ท่านผู้ชมว่าตลาดโทรศัพท์มือถือของไทยมีลักษณะกึ่งผูกขาดอยู่แล้วยิ่งเอาเจ้าใหญ่มาผูกขาดแล้วเนี่ยก็เลยจะทำให้ทั้ง เอ ไอ เอส และทั้ง ดี แท็ก แล้วก็ True ที่รวมกิจการกันได้ประโยชน์ด้วยเขาบอกว่าผู้ได้รับผลกระทบด้านลบก็จะมีหลายฝ่ายเช่นผู้บริโภคประชาชนทั่วไปธุรกิจต่างๆที่ต้องโมบายอินเทอร์เน็ตทั้งสิ้นคู่ค้าของบริษัทธุรกิจโทรคมนาคมช็อปต่างๆที่ต่อขายโทรศัพท์มือถือให้ค่ายมือถือจะมีอำนาจต่อรองลดลงสตาร์ทอัพที่หวังพึ่งเงินจาก Venture Capital แต่เดิมที่มีทั้งค่าย True และ เอ ไอ เอส ดี แท็ก ถ้าเกิดการรวมกันก็แปลว่าคนสนับสนุนสตาร์ทอัพจะหายไปหนึ่งรายขณะที่รัฐบาลได้รับผลกระทบทางด้านลบที่เป็นรูปธรรมก็คือในการประมูลคลื่นความถี่ครั้งใหม่คือการประมูล หกจี ในอนาคตคนจะเข้าแข่งในอนาเข้าแข่งในอนาคตจะลดลงทำให้มีได้รายได้ลดลงเมื่อรัฐมีรายได้ลดลงแปลว่าผู้เสียภาษีมีโอกาสถูกเก็บภาษีเพิ่มขึ้นเพื่อไปโปะกับการขาดดุลงบประมาณภาครัฐท่านผู้ชมครับอาจารย์สมเกียรติพูดอีกก็ถูกอีกบอกว่าระบบเศรษฐกิจไทยโดยรวมซึ่งจะเป็นระบบเศรษฐกิจสารสนเทศเศรษฐกิจดิจิทัลถ้ามีการ รวมธุรกิจโทรศัพท์มือถือโทรคมนาคมแล้ว โครงสร้างพื้นฐานจะมีการผูกขาดมากขึ้นทำให้เศรษฐกิจไทยเวลาจะมีการเปลี่ยนผ่านไปสู่เศรษฐกิจดิจิทัลจะมีต้นทุนสูงขึ้น อาจจะทำให้ประเทศไทยตกกระบวนในการก้าวกระโดดสู่เศรษฐกิจดิจิทัลท่านผู้ชมครับท่านผู้ชมครับสิ่งที่อาจารย์สมเกียรติพูดนั้นเนี่ยถ้ามองตามภาพอย่างนั้นก็ไม่ได้ผิดอะไรทั้งสิ้นผมก็ถามคำหนึ่งว่าถ้าเรามามองดูธุรกิจโทรศัพท์มือถือแล้วเนี่ยในโลกนี้เนี่ยยกเว้นอเมริกาในจีนนั้นก็มีอยู่ สองสาม เจ้าแต่ สองสาม เจ้าก็เป็นของรัฐบาลทั้งหมดอเมริกาก็มีอยู่หลายเจ้าแต่หลายเจ้าก็เริ่มมีการควบรวมกิจการกันการควบรวมครั้งนี้ท่านผู้ชมเป็นการตัดสินใจทางธุรกิจอย่างเนื้อแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทำไมผมถึงพูดเช่นนั้นเพราะ ดี แท็ก นั้นรั้งอยู่อันดับสามแล้วอยู่อันดับสามประเภทห่างไกลอันดับสองอย่างมากเลยห่างไกลยังไงคือในจำนวนผู้ที่ใช้บริการมีอยู่แค่สิบ สิบแปด สิบเก้า ล้านรายขณะซึ่งอันดับสองมีอยู่สามสิบเอ็ดล้านรายเป็นคนใช้บรอดแบนด์ของ True ประมาณสี่ล้านกว่ารายแต่ ดี แท็ก ไม่มีคนใช้บรอดแบนด์เพราะฉะนั้นแล้วเศรษฐกิจธุรกิจของ ดี แท็ก เป็นธุรกิจผมเรียกว่าเป็นธุรกิจตะวันตกดินไม่มีอนาคตเลยและ ดี แท็ก ก็รู้อย่างนี้มานานแล้วทีนี้ถ้า ดี แท็ก รู้อย่างนี้มานานแล้วคำถาม ดี แท็ก จะทำยังไงในขณะเดียวกัน True ก็ต้องการขึ้นสู่อันดับหนึ่งเพราะเป็นการแข่งขันในเชิงธุรกิจ True ก็จ้อง ดี แท็ก มานานแล้วเช่นกันเข้าใจว่ามีการคุยกันระหว่าง True กับ ดี แท็ก มานานพอสมควรคนหนึ่งอยากซื้อคนหนึ่งก็อยากขายแต่คนซื้ออยากซื้อถูกคนขายก็อยากขายแพงเลยตกลงกันไม่ได้ ดี แท็ก นั้นเป็นของเทเลนอร์ซึ่งอยู่ที่อยู่ที่ประเทศทางยุโรป ดี แท็ก นั้นเมื่ออยู่ในเป็นของประเทศทางตะวันตกเทเลนอร์ซึ่งอยู่ในตลาดหลักทรัพย์การที่จะขายไปในราคาที่ถูกก็อาจจะประสบผลขาดทุนก็เลยเจรจาไม่ตกลงกันและนี่คือที่มาของการร่วมทุนเพราะว่า ดี แท็ก บอกว่าเฮ้ยถ้าร่วมทุนกับ True ไปอย่างน้อยที่สุดมูลค่าหุ้นมันจะสูงขึ้นและทำให้มูลค่า ดี แท็ก ก็สูงตามไปด้วยเพราะจู่ๆแล้วจากการที่มีผู้ใช้บริการประมาณสามสิบเอ็ดล้านรายบวก ดี แท็ก เข้าไปอีกสิบเก้าล้านรายห้าสิบล้านรายขึ้นสู่อันดับหนึ่งและลูกค้า ดี แท็ก ที่ไม่เคยใช้บรอดแบนด์ก็สามารถมาใช้บรอดแบนด์ของ True เมื่อใช้บรอดแบนด์ของ True แล้วเนี่ยจาก สี่จุดสาม ล้านรายที่ใช้บรอดแบนด์ True ก็อาจจะเพิ่มเป็นห้าหรือหกล้านรายซึ่งมากกว่า เอ ไอ เอส เยอะผมมองว่านี่คือการแข่งขันเพราะว่าในในในย่าของโทรศัพท์วันนี้เนี่ยท่านผู้ชมครับพูดได้ไหมว่า เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ คนใช้โทรศัพท์เดี๋ยวนี้ไม่ได้โทรเบอร์ตรงแล้วใช้โทรโดยใช้ Wi-Fi แล้วใช้มากที่สุดคือการใช้ Data คนที่เล่นไลน์มีเยอะแยะไปหมดคนที่เล่นไลน์เนี่ยเป็นสิบ สิบล้านคนเนี่ยถ้าไม่ใช้โทรศัพท์มือถือจะเล่นไลน์ได้ยังไงไม่มีใครเขาเล่นไลน์กันในคอมพิวเตอร์ไม่ว่าจะเป็นโน้ตบุ๊กหรือ iPad หรอกมือถือทั้งนั้นตลอดจนการดูสตรีมมิ่งทุกอย่างมันเกี่ยวข้องกับ Wi-Fi เป็นทั้งหมดเลยเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยสิ่งที่ เอ ไอ เอส จะต้องทำคือ เอ ไอ เอส รู้ว่าตัวเองตกเป็นอันดับสองแล้วแล้ว True บวก ดี แท็ก จะมีผู้ใช้บริการถึงห้าสิบล้านรายและที่สำคัญที่สุด True มีโอกาสที่จะเพิ่มจำนวนคนที่ใช้บรอดแบนด์ที่มีอยู่ สี่จุดสาม ล้านรายเนี่ยให้เป็นห้าหรือหกล้านรายตรงนี้ เอ ไอ เอส ไม่นั่งนิ่งเฉยการไม่นั่งนิ่งเฉยคืออะไรคือการต้องต่อสู้ในเชิงการตลาดสู้ในเรื่องคุณภาพสู้ในเรื่องราคา สู้ในเรื่องการบริการ ตรงนี้นะหากท่านผู้ชมผมมองมองเห็นว่าไม่ได้มีการผูกขาดละ ถ้าผูกขาดคือการฮั้วราคาอย่างเช่นบริษัทน้ำมันอย่างเงี้ย ถ้าปตทตั้งว่าน้ำมันเบนซินต้องเท่านี้ แล้วก็เจ้าอื่นก็มาตั้งว่าน้ำมันเบนซินต้องราคาเท่าปตทอันนั้นเป็นการฮั้วละ ถามว่า เอ ไอ เอส กับ True จะฮั้วกันได้ไหมฮั้วกันไม่ได้ท่านผู้ชม เพราะโดยพื้นฐานธุรกิจแล้วเนี่ยแข่งกันอย่างเลือดซิบซิบท่านผู้ชมจำได้ไหมสมัยก่อนเนี่ยก่อนที่ระบบ Data เข้ามาเกี่ยวข้องกับโทรศัพท์มือถือ คืออย่างเช่น ไลน์ เอ่ย Streaming เอ่ย Prepaid ก็คือว่าจ่ายล่วงหน้า หนึ่ง เดือน ซื้อไปเนี่ยเป็นตัวทำกำไรให้กับบริษัทโทรศัพท์มือถือ เอ ไอ เอส เอ่ย True เอ่ยหลาย ๆ เจ้ากำไรมาจากตรงนี้ แต่พอวันนี้พอมาเน้นทาง Data มาเน้นทางด้าน Wi-Fi มาเน้นทางด้าน Streaming Prepaid ก็แทบจะตายไปหมดแล้วตอนนี้ ไม่มีใครซื้อ Prepaid ไม่รู้แล้วโทรศัพท์มือถือก็ไม่ขาย Prepaid ด้วย วันนี้ทุกเจ้าโดยเฉพาะยิ่งประเทศไทย ถ้ามีการแข่งกัน สอง เจ้า ในภาวะประชากรไทยมี เจ็ดสิบ ล้านคน มีบริษัทโทรคมนาคมระดับใหญ่ สอง เจ้า ถือว่าเพียงพอแล้ว เจ้าที่ สาม มันเกิดขึ้นไม่ได้อยู่แล้ว เพราะว่าการประมูลคลื่นความถี่ เมื่อคุณประมูลได้มาแล้ว คุณไม่มีโครงสร้างพื้นฐานที่มารองรับ คุณต้องสร้างใหม่หมดเลย เมื่อคุณสร้างใหม่หมดเลยแล้ว ต้นทุนคุณสูงจนคุณสู้ไม่ได้ มันก็เลยจำเป็นต้องมีแค่ สอง เจ้า คำถามคือว่าจะทำยังไงให้ สอง เจ้านี้เนี่ยเขาแข่งขันกัน ท่านผู้ชมไม่ต้องทำหรอกเขาแข่งกันอยู่แล้ว เพราะยิ่งมีลูกค้ามากเท่าไหร่ก็ยิ่งมากขึ้นเท่านั้น เอ ไอ เอส กำลังเจรจากับ SpaceX ในอนาคตเมื่อหมด ห้าจี แล้วขึ้นไปสู่ หกจี ก็ต้องใช้ดาวเทียมละ SpaceX ของนายอีลอน มัสก์คือการยิงดาวเทียมวงวงโคจรต่ำเป็นร้อยร้อยลูก แล้วให้บริษัทโทรศัพท์มือถือนั้นจอยดาวเทียมของพวกเขา ถ้า เอ ไอ เอส เจรจา SpaceX ผมเชื่อว่า True และ ดี แท็ก ก็จะเจรจากับ SpaceX เหมือนกัน และ SpaceX เขาก็ไม่ผูกให้ เอ ไอ เอส ผูกขาดช่องสัญญาณเขา เขาก็บอกว่าใครก็ได้อยากเช่าช่องสัญญาณเขาก็เข้ามา เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็จะเป็นการแข่งขันกันผูกขาดแข่งขันกันอย่างเข้มข้นอีกทีในระดับ หกจี เช่นกัน ผมไม่เห็นจะผูกขาดตรงไหน กลับกลายเป็นว่าตอนนี้ทั้ง เอ ไอ เอส ก็พยายามเน้นเรื่องคอนเทนต์ มี เอ ไอ เอส Play True ก็เน้นคอนเทนต์ ทุกคนเน้นคอนเทนต์และในสุดก็จะก้าวไปสู่ระบบสมาชิกละ ใครเป็นสมาชิกของ True ใครเป็นสมาชิก เอ ไอ เอส ก็จะได้คอนเทนต์ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ฟรี เพราะฉะนั้นแล้วการแข่งขันตรงนี้เนี่ยไม่หยุดแค่นี้ จะต้องแข่งขันกันตลอดเวลา ผมกลับมองว่าคนที่ได้ประโยชน์ก็คือผู้บริโภค ถ้าสมมติการดูคอนเทนต์แล้วเป็นสมาชิกคอนเทนต์แล้วคอนเทนต์ของ เอ ไอ เอส ดีกว่า True หรือว่าของ True ดีกว่า เอ ไอ เอส ทำให้คนมาสมัครเป็นสมาชิก True มากขึ้น ท่านผู้ชมครับ เอ ไอ เอส จะสู้ไหม เขาก็ต้องสู้ท่านผู้ชม เขาก็ต้องพัฒนาคุณภาพ ผมกลับมองว่าการมีสองเจ้านั้นการแข่งขันทางด้านคุณภาพนั้นจะเข้มข้นมากขึ้น การแข่งขันทางประสิท ประสิทธิภาพของบรอดแบนด์ก็จะเข้มข้นกันมากขึ้นการแข่งขันทางด้านบริการก็จะเข้มข้นกันมากขึ้นและการแข่งขันในเรื่องราคาก็จะเข้มข้นกันมากขึ้นเพราะถ้าแพ็กเกจการใช้ Wi-Fi ของ เอ ไอ เอส ถูกกว่า True เยอะและคุณภาพการใช้ Wi-Fi ของ เอ ไอ เอส ดีกว่า True คนของ True ก็จะเทตัวเองไปที่ เอ ไอ เอส ฉันใดฉันนั้นมองในมุมกลับถ้า True ดีกว่า เอ ไอ เอส ก็ต้องเทมาที่ True ท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแล้วหลักการที่อาจารย์สมเกียรติพูดนั้นเป็นหลักการทฤษฎีพูดอีกก็ถูกอีกเหมือนยุทธศาสตร์ยี่สิบปีที่ผมเคยพูดไปพูดอีกก็ถูกอีกเราต้องเน้นความมั่นคงเราต้องเน้นความเสมอภาคเราต้องเน้นการแข่งขันที่ไม่ไม่ไม่เอาเปรียบกันเราต้องเน้นของโน่นนี่นั่นพูดร้อยครั้งก็ถูกร้อยครั้งเช่นกันอาจารย์สมเกียรติพูดร้อยครั้งก็ถูกร้อยครั้งแต่ในข้อเท็จจริงมันไม่ใช่เช่นนั้นท่านผู้ชมเพราะฉะนั้นแล้วผมไม่ได้ตื่นเต้นอะไรเลยแม้แต่นิดเดียวการที่อาจารย์สมเกียรติบอกว่าถ้ารวมธุรกิจ True กับ ดี แท็ก จะทำให้ธุรกิจมือถือนับถอยหลังย้อนกลับไปก่อนปี สองห้าสี่เจ็ด สิบห้า ปีก่อนอาจารย์สมเกียรติครับถ้าอย่างนั้นแล้วเนี่ยอาจารย์สมเกียรติบอกว่ามีการแข่งขันกันสองเจ้าไม่พอต้องสามเจ้าถ้างั้นผมถามกลับแล้วสามเจ้าพอเหรอถ้าใช้ทฤษฎีอาจารย์สมเกียรติก็เป็นแม่งสี่เจ้าห้าเจ้าสิเอาให้มันเยอะๆไปเลยซึ่งมันเป็นไปไม่ได้อยู่แล้วเพราะว่าเจ้าใหม่เข้ามามันเข้าไม่ได้ entry barrier มันสูงข้อกีดขีดกั้นเอาละสมมุติคุณมีเงินผมจำได้ตอนประมูล สี่จี และ ห้าจี เนี่ยบริษัทในเครือของคุณอดิศัยโพธารามิกแจ๊สเข้ามาประมูลเหมือนกันแล้วพอประมูล ราคาตั้งไม่สูงแต่คิดสละตาแล้วประมูลได้ก็เรื่องหนึ่งพอประมูลได้แล้วจะปฏิบัติการต่อไปยังไงตรงนี้ปวดหัวทันทีเพราะว่าเครือข่ายเสาที่เขาตั้งกันทั่วประเทศไทยเป็นแสนแสนเสาเป็นแสนแสน cell cell site ใครจะเอาเงินมาลงทุนเป็นแสนแสน cell site ถึงแม้จะประมูลคลื่นได้ก็เลยไม่มีใครเข้าเมื่อไม่มีใครเข้าแล้วทำอย่างไรทำอย่างไรที่กสทช.จะส่งเสริมให้ทั้ง True บวก ดี แท็ก กับ เอ ไอ เอส แข่งขันกันจริงๆจังๆเพื่อประโยชน์ของผู้บริโภคผมมองว่านี่คือการตัดสินใจทางธุรกิจเพราะ ดี แท็ก ไม่มีทางปิดตัวเองลงไปคนใช้ ดี แท็ก แต่ก่อนมีเยอะวันนี้ลดไปแล้วเหลือสิบกว่าล้านคนสิบเก้าล้านคนถ้าอยู่อย่างนี้ต่อไปก็อาจจะเหลือสิบห้าล้านคนผมกลับมองว่าถ้าไม่มีการบวก ดี แท็ก เข้ามา เอ ไอ เอส ยังทิ้ง True ไปห่างพอสมควร เอ ไอ เอส มีอยู่สี่สิบกว่าล้านรายสี่สิบสองล้านราย True มีสามสิบเอ็ดถ้าเขาไม่บวก ดี แท็ก ไป เอ ไอ เอส ก็จะไปถึงห้าสิบ True ก็ยังคงประเภทสามสิบกว่าสามสิบห้า สามสิบหกและในที่สุดแล้วเนี่ยคนที่ผูกขาดกลับกลายเป็น เอ ไอ เอส ภายในสามเจ้ากลายเป็นคนผูกขาดไม่ได้เพราะ ดี แท็ก มีแต่เน่าตายลงไปทุกวันทุกวันการที่ True บวก ดี แท็ก เข้ามาทำให้ศักยภาพการแข่งขันของเขาไล่เลี่ยกับ เอ ไอ เอส คือพูดง่ายว่าตอนนี้ทุกคนวิ่งแข่งกันบวก ดี แท็ก แล้ว True อาจจะนำนิดหนึ่งแต่ว่า เอ ไอ เอส ก็หายใจรดต้นคอ True เช่นกันถามว่า True จะวิ่งหนีไหมต้องวิ่งหนีแล้ว เอ ไอ เอส ต้องวิ่งไล่ไหมก็ต้องวิ่งไล่แล้วเขาจะวิ่งหนีและวิ่งไล่โดยพื้นฐานอะไรก็โดยพื้นฐานของบริการที่ดีกว่าราคาที่คุ้มค่าคุณภาพบริการที่สูงท่านผู้ชมเห็นด้วยกับผมไหมเพราะฉะนั้นแล้วการที่มามา ดราม่ากันว่าโอ้ยจะมีการผูกขาดโน่นนี่นั่นผมว่าไม่ใช่ไม่ใช่เลยแม้แต่นิดเดียวนะฮะเพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยผมคิดว่าเราจะได้เห็นการต่อสู้อย่างเข้มข้นเมื่อ หกจี มาเพราะเมื่อ หกจี มาแล้วทั้ง เอ ไอ เอส แล้วทั้ง True และ ดี แท็ก บวก ดี แท็ก กลายเป็นเบี้ยรองบ่อนของอีลอน มัสก์ไปละคือทั้งคู่ต้องไปใช้บริการของ SpaceX เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยปัจจุบันท่านผู้ชมค่ายมือถือเนี่ยไม่ได้กำไรจากค่าโทรศัพท์หรือ เอส เอ็ม เอส หรือบริการเสริมต่างๆเพราะทำไม่ได้แต่เขาพึ่งค่าบริการทาง Data อินเทอร์เน็ตรวมไปถึงอินเทอร์เน็ตความเร็วสูงเขาไปแข่งขันกันตรงนั้นในที่สุดแล้วค่ายมือถือจะเป็นค่ายที่ทำคอนเทนต์มากเพื่อทำหากินจากตรงนั้นเพราะฉะนั้นแล้วการผูกขาดคือการโดนกฎกติกาล็อกแต่อันนี้รายใหม่ไม่กล้าเข้าเพราะต้นทุนสูงเป็นปกติธรรมดาเข้าไปแล้วเนี่ยมันเจ๊งเพราะว่าต้นทุนการลงทุนครั้งแรกมันสูงมากไม่มีใครเข้าเพราะฉะนั้นแล้วการผูกขาดธุรกิจออนไลน์ที่หากินกับเครือข่ายโทรคมนาคมโทรคมนาคมอาจารย์สมเกียรติครับกลายเป็นแพลตฟอร์มต่างประเทศไม่ว่าจะเป็น Google Facebook Line รวมทั้งแพลตฟอร์มซื้อขายออนไลน์ต่างๆที่แตกแขนงจากบริษัทแม่จากประเทศจีนหรือสิงคโปร์ไม่ว่าจะเป็น Shopee Lazada มากกว่าเลยทำให้กิจการในประเทศไทยหลีกหนีไม่พ้นต้องยกระดับตัวเองให้แข่งขันได้ทัดเทียมบริษัทต่างชาติที่เข้าออกไทยอย่างเสอย่างเสรีท่านผู้ชมครับถ้าโลกไม่สวยถ้าไม่มองโลกสวยจนเกินไปเราต้องทราบว่าเดี๋ยวนี้บริษัทระดับโลกอย่างของ Elon Musk SpaceX เจ้าของ Tesla แล้วก็บริษัท Facebook Google กำลังทดสอบระบบบริการอินเทอร์เน็ตที่ครอบคลุมทั่วโลกอยู่ไม่ว่าจะผ่านเทคโนโลยีดาวเทียมหรือใช้บอลลูนค้างฟ้าถ้าเทคโนโลยีอันนี้ออกใหม่ก็จะฆ่าผู้ให้บริการรายเก่าได้ท่านผู้ชมครับจีนนี่ยังเล่นงานแพลตฟอร์ม Alibaba Tencent เพราะเจ้าใหญ่นี้บล็อกไม่ให้เจ้าเล็กเกิดแต่โทรศัพท์มือถือการควบรวมระหว่าง ดี แท็ก กับ True และก็แข่งกับ เอ ไอ เอส นั้นในทางตรงกันข้ามสำหรับผมจะทำให้การแข่งขันจากนี้ไปมีสีสันมากขึ้นเพราะจะเป็นครั้งแรกที่ True บวก ดี แท็ก มีผู้ใช้บริการมากกว่า เอ ไอ เอส เอ ไอ เอส จะสู้ไม่สู้ท่านผู้ชมครับเลือดซิบเลยคราวนี้เราจะเริ่มเห็นบริการต่างๆออกมาที่ให้ประโยชน์กับผู้บริโภคแล้วให้คุณค่าในทางราคาอย่างสมน้ำสมเนื้อเลยครับผมไม่ได้ถือว่าเป็นการผูกขาดเลยแม้แต่นิดเดียว